โอเค อันนี้คือความน่ารักของคนส่ง Flash นะครับ ของขุขันธ์ ศรีสะเกษนะครับ คือสั่งคอมมาแล้วก็พี่เขาค่อนข้างประณีตแพ็คมาค่อนข้างหนานะครับ หนาเป็นคืบเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างสูงเลย เพราะว่ามันฟองอากาศนะ แต่ที่มาถึงคือสายเนี่ยฮะจิปาถะจะหลุดหมดเลย แล้วก็ฝาหน้านะฮะหัก ไม่สามารถประกอบเข้าไปใหม่ได้ เพราะว่ามันมันหักแตกหมดเลย แต่โชคดีที่ตัวเครื่องยังเปิดปกติอยู่ แล้วก็มีข้างหลังที่บุบลงไปนะมองด้วยตาเปล่า ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เห็นอยู่นะ หลุดลงไป ซีดีรอมปกติ ฝาข้างหน้าเนี่ยหลุดหมดกระเด็นเข้าไปกระเด็นกระดอนเข้าไปหมด แรม ฝาครอบแรมฮะ HyperX ฮะ <laughs> มันหลุดออกมา ไม่รู้ว่ามันกระแทกมาแรงแค่ไหน ถึงแรมฝาแรมหลุดออกมาได้ ตัวนี้ก็เนี่ยหักไม่เหลือเลย โอเค อ่ะ ถ่ายให้ดู